ตำนานแก้วน้ำที่มีเสียงกระซิบในน้ำในหมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขา ในจังหวัดยามานาชิมีหญิงชราคนหนึ่งชื่อ โฮตารุ อาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านไม้เก่า หลังหนึ่งเธอเป็นผู้หญิงเงียบๆ ไม่มีใครสนิทด้วยมากนักแต่ทุกเช้าจะเห็นเธอเดินไปที่ลำธารแล้วตักน้ำมาใส่แก้วใสใบหนึ่งที่เก่าแต่ใสสะอาดราวกับเพิ่งซื้อมาใหม่วันหนึ่งเด็กหนุ่มจากโตเกียวชื่อ ฮารุ ซึ่งมาเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านได้เผลอเดินเข้าไปใกล้บ้านของโฮตารุด้วยความอยากรู้ เขาเห็นแก้วใบนั้นตั้งอยู่กลางโต๊ะไม้ และมีน้ำอยู่ครึ่งแก้วเขาแอบยื่นหน้าเข้าไปดู และทันใดนั้นเองเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ลอยขึ้นมาจากน้ำว่า อย่าดูอย่าฟัง น้ำนี้จำความเศร้าได้ ฮารุตกใจหันหลังจะวิ่งหนีแต่ก็ต้องหยุดเมื่อเห็นเงาของหญิงสาว ในน้ำไม่ใช่เงาของเขาเองหญิงสาวคนนั้นมีใบหน้าเศร้าหมองดวงตาว่างเปล่า และกำลังเอื้อมมือขึ้นมาจากผิวน้ำฮารุรีบวิ่งกลับบ้านและเล่าให้ญาติฟังญาติแก่ๆคนหนึ่งถึงกับหน้าซีดแล้วเล่าว่า แก้วใบนั้นเป็นของลูกสาวโฮตารุที่จมน้ำตายเมื่อ สามสิบ ปีก่อนว่ากันว่าโฮตารุเก็บน้ำจากลำธารที่ลูกสาวตายทุกวันเพื่อจะได้ได้ยินเสียงของลูกอีกครั้ง เสียงกระซิบในน้ำคือเสียงของผู้ที่ยังไม่ยอมจากไปและทุกคนที่ได้ยินเสียงนั้นหากเอาไว้ ใจใส่ฟังมากเกินไปวิญญาณในน้ำจะเชื้อเชิญลงไปอยู่ด้วย หลายปีผ่านไปบ้านของโฮตารุกลายเป็นบ้านร้างแก้วใบนั้น ยังตั้งอยู่ที่เดิม และยังมีน้ำอยู่เต็มแก้ว ไม่พร่องบางคืนถ้าใครกล้าเข้าไปใกล้จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่าฟังเขาฟังฉันเธอฉันเหงาเหลือเกินคำเตือนในตำนาน อย่าดื่มน้ำจากแก้วที่มีเสียงกระซิบ เพราะคุณอาจกลายเป็นเสียงกระซิบถัดไปในนั้น แค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่า ต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น